ครับขผมจ่าสิบเอกวรชาติปรัชญาดำรงพล ลูกชายเดิมก็เป็นโรคเลือดออกง่ายทางพันธุกรรม ซึ่งเกิดจาก กรรมพันธุ์ มณฑลทหารบกที่สิบหกที่รับเรื่องมาจาก กองทัพบกนะครับแล้วก็ มณฑลก็ส่งเรื่องให้กับหน่วยต่างๆเราเราเราทราบเรื่องนี้ปุ๊บเราก็ ทำโครงการส่งให้ให้ให้เลยเราเขียนโครงการเลี้ยงเป็ดไข่ไก่ไข่แล้วก็ ปลูกไม้ผล คือใฝ่ฝันมาตั้งแต่เด็ก มาถึงตรงนี้ปุ๊บเลยเลยโอ้โหได้ได้ได้สมหวัง เราเราได้แนวความคิดมาจากในหลวงรัชกาลที่เก้า ทำเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยเราต้องใช้ใช้ทุนให้น้อย แล้วก็มีของที่มีแล้วเนี่ยเอามาประดิษฐ์ประดอยให้ให้มันใช้ได้ส่วนที่จะต้องซื้อจริงๆปุ๊บเราก็ใช้งบหรือใช้ทุนจากบริษัทที่ที่ที่บริษัท เอส ซี จี ครับที่เขาสนับสนุนเงินมาให้เราก็ซื้อตรงนั้นเพิ่มเติม ถ้าทำแบบนี้ได้ได้จริงนะกำลังพลที่ทำแบบนี้ได้จริงปุ๊บเนี่ย ปุ๊บก็จะเขาเรียกอะไรวัยเกษียณออกไปเนี่ยปุ๊บเนี่ย ไม่ต้องไปกลัวเรื่องเรื่องอดอยากเลย ถ้ากำลังพลที่ ตัวกำลังพลเองที่พิการหรือ กำลังพลที่มีบุตร พิการ ที่ทุพพลภาพทำอะไรไม่ได้ปุ๊บเนี่ยเราก็สามารถเขียนโครงการหน่วยงานที่เขารับผิดชอบเนี่ยเขาก็จะคอยประสานเอกสารคอยแนะนำคอยชี้แนะ คอยดูแลเราทุกอย่าง จะถามว่า มันดีขึ้น ดีขึ้นไหมมันดีขึ้นมากๆแน่นอนครับ
ผมร้อยโทประดิษฐ์ขอยากลางครับ ผมโดน ปะทะขอคอโดนยิงไขสันหลังครับ โดนยิงบริเวณไขสันหลังก็ก็ตั้งแต่โดนยิงผมก็ ผมก็ไปไหนไม่ได้ผมก็ผมก็ลอยขึ้นมาแล้วผมก็ล้มลงผมก็ไปไหนไม่ได้เลยครับผมก็ ก็ที่แรกหมอเขาว่าคงจะเดินไม่ได้แล้วลักษณะนี้ครับผมเป็นอัมพาตซีกหนึ่งนะครับท่อนล่างลงมาครับขยับอะไรไม่ได้ครับผมขยับได้แต่ นิดๆหน่อยๆครับแต่มันส่วนมากก็ไปไหนไม่ได้ครับผมก็อยู่บน รักษาตัว ร่วมประมาณสองปีครับผมกลับมาฟื้นฟูครับ รู้ข่าวจาก พันตรี นะครับพันตรีศักดิ์ชัยคุณสันเขาเขามีที่ทำกินอยู่ที่ศรีนครเขาก็ได้สิทธิ์กำลังพลอย่างนี้เขาก็มาพูดให้ฟังนะครับก็เลยฟังเขาก็เขาก็ทำสวนทำอะไรด้วยแหละครับแบบว่าเขาก็ได้โครงการนี้ผมก็เลยบอกว่า ผมไม่มีตรงนั้นผมไม่มีที่ครับผมก็ได้เรียกได้ร้านค้าสวัสดิการผมก็ลองปรึกษาว่าผมจะทำอะไรก็เขาเอานี่เขาให้เขา เขาก็ทำได้มาก่อนผมก็เขาก็แนะนำผมให้ทำอย่างนั้นอย่างนี้นะครับ เขียนต้องการว่าเอา ตู้ตู้ซักผ้าหยอดเหรียญนะครับ เราทุกวันนี้เราก็ไม่ได้มีเงินอะไรเก็บเก็บก็กินไปรายเดือนถ้ามีตรงนี้เสริมเราก็จะอาศัยเงินตรงนี้ช่วยว่าเงินเดือนจะได้เก็บเก็บเล็กน้อยนะครับเอาเงินตรงนี้ไว้ อยู่กินนะครับซื้ออยู่ซื้อกินวันๆนะครับ ดดีมากครับเพราะว่าจะได้ส่งเสริมรายได้แก่กำลังพล ที่ปลดพิการชั้นผู้น้อยได้มาประกอบอาชีพ เพื่อเสริมรายได้ให้ตัวเองนะครับและครอบครัวนะครับ